สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอดีตศัลยแพทย์สู้สุดใจคดีแตงโมรอปล่อยแชทลับเพิ่มพร้อมอุทิศตัวเป็นพยานก่อนหน้านี้พันเอกนายแพทย์ธวัชชัยเคยโพสต์เรื่องราวลงใน Facebook ส่วนตัวซึ่งทำเอาหลายคนที่ได้อ่านมีสะดุ้งเพราะโพสต์นี้อดีตศัลยแพทย์ดูจะเดือดดาลสุดๆมีการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงกว่าปกติมากขนาดเจ้าตัวยังต้องทิ้งท้ายโพสต์ว่าขอโทษโดยที่ใช้ถ้อยคำรุนแรงแต่ได้เห็นคลิปการทดลองเรื่องบาดแผลของแตงโมก็ถึงกับฟิวขาดเลยทันทีพร้อมยังได้ลงรูปซึ่งเป็นแชทหนึ่งที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับการทดลองดังกล่าวซึ่งในแชทนั้นปรากฏคลิปวิดีโอด้วยต่อมาพลตำรวจตรีสุพิชัยลิ่มศิวะวงศ์ผู้บังคับการกองบังคับการนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจได้ออกมายืนยันแล้วว่าแชทและคลิปดังกล่าวที่พันเอกนายแพทย์ธวัชชัยนำออกมาเผยแพร่คือของจริงพร้อมกับได้เอ่ยถึงพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยด้วยการเรียกว่าอาจารย์โดยบอกว่าอาจารย์ธวัชชัยเป็นคนมีความรู้สูงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ท่านว่ายอมรับว่าท่านเป็นคนเก่งแต่ได้ข้อมูลที่อาจารย์ได้มาคลาดเคลื่อนอย่างไรก็ตามมีความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยจากเพจผู้สื่อข่าวนครบาลอนุสรณ์ปรีชาเดชซึ่งมีการระบุว่าอัจฉริยะได้พูดคุยกับพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าคุณพ่อหนิงโสภิดาเจ้าของแชททราบว่าเจ้าตัวเตรียมจะออกมาเปิดข้อมูลทั้งหมดยืนยันว่ายังมีแชทอีกจำนวนมากและพร้อมจะเปิดตัวเป็นพยานหากมีการร้องขอท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ